หัวข้อที่ห้าค่ะการแบ่งเวลาที่ใช้ในการวิจัยเมื่อแบ่งตามเวลาที่ใช้ในการวิจัยเราสามารถแบ่งการวิจัยออกได้เป็นสองประเภทด้วยกันนะคะประกอบด้วยอะไร หนึ่ง การวิจัยแบบตัดขวางกับอันที่สองการวิจัยระยะยาวค่ะมีสาระสำคัญยังไงอ่ะมาดูกันอันที่หนึ่งการวิจัยแบบตัดขวางการวิจัยแบบตัดขวางนี่นะคะก็ให้ความหมายไว้ว่าการวิจัยที่ผู้วิจัยใช้เวลาสั้นๆในการเก็บรวบรวมข้อมูลเช่นการเก็บรวบรวมข้อมูลเพียงครั้งเดียวหรืออาจจะหลายครั้งแต่มีระยะเวลาในการเก็บรวบรวมไม่ห่างกันมากนักข้อมูลที่รวบรวมได้จะแสดงลักษณะหรือสภาพของสิ่งที่วิจัยณเวลาที่รวบรวมข้อมูลนั้นเท่านั้นตัวอย่างของการวิจัยแบบตัดขวางนะคะเช่นอะไรเอ่ยสมมุติว่าผู้วิจัยต้องการจะศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการทางสติปัญญาของเด็กอายุสิบสองขวบนะผู้วิจัยใช้แบบทดสอบวัดความสามารถทางสติปัญญาของเด็กสิบสองขวบที่เป็นกลุ่มตัวอย่างจากผลการทดสอบดังกล่าวเมื่อนำมาวิเคราะห์แล้วก็จะทำให้สามารถทราบได้ว่าเด็กสิบสองขวบโดยทั่วไปมีความสามารถทางสติปัญญาอยู่ในระดับใดโดยทั่วไปก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะแต่จะไม่ใช่ทั้งหมดถูกไหมอันนี้เป็นการวิจัยเชิงปริมาณถูกไหมเขาจะใช้ค่าเฉลี่ยคือไปเก็บมาแล้วก็เออว่าประมาณเนี้ยทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ทุกคนนะนะประมาณนั้นนะคะอาจกล่าวได้ว่างานวิจัยเชิงสำรวจเกือบทั้งหมดหรือแม้แต่งานวิจัยเชิงทดลองเกือบทั้งหมดจะเป็นการวิจัยแบบตัดขวางเพราะใช้เวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูลในระยะสั้นโอเคนะคะ ห้าจุดสอง ค่ะการวิจัยระยะยาวการวิจัยระยะยาวหมายถึงการวิจัยที่ผู้วิจัยติดตามศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นระยะเวลายาวนานและหลายปี จนกระทั่งได้ผลการวิจัยตามวัตถุประสงค์ข้อมูลที่รวบรวมได้จะแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้ได้ข้อเปรียบเทียบในแนวลึกตัวอย่างของการวิจัยระยะยาวเช่นสมมุติว่าผู้วิจัยติดตามศึกษาพัฒนาการของนักเรียนคนใดคนหนึ่งตั้งแต่เริ่มเข้าเรียนในชั้นประถมปีที่หนึ่งจนกระทั่งนักเรียนคนนั้นเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่หกก็จะได้ข้อมูลซึ่งแสดงพัฒนาการหรือความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับนักเรียนคนนั้นในด้านต่างๆเช่นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาต่างๆอุปนิสัยในการเรียนพัฒนาการทางกายทางอารมณ์และสังคมเป็นต้นนะคะการวิจัยระยะยาวมักจะเป็นการศึกษาเฉพาะกรณีค่ะและทำได้ยาวกว่าการวิจัยแบบตัดขวางเนื่องจากต้องใช้เวลาในการศึกษาวิจัยเป็นเวลานานแต่ข้อมูลที่ได้จากการวิจัยระยะยาวจะมีคุณค่ามากเลยนะเนื่องจากสามารถที่แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงโอ้ตรงนี้สำคัญรวมไปถึงพัฒนาการที่เกิดขึ้นในระยะเวลาที่ยาวนานด้วยโอ้มีคุณค่าสุดๆเลยนะใครที่ทำงานวิจัยประเภทนี้โอ้จะเป็นคนที่มีคุณค่าสุดๆสังเกตไหมเวลาเราให้หรือเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนอื่นมีคุณค่านะเราจะรู้สึกมีพลังข้างในอะไรประมาณนั้นมีกำลังภายในอะไรประมาณนั้น <laughs> คุณเป็นไหม นะวิจัยก็พูดอย่างนั้นนะในข้อที่ห้าการวิจัยระยะยาวโอเคไหมนี่คือผลประโยชน์เนาะที่ได้เนาะไม่ใช่แค่แค่ผู้วิจัยนะอ่ะยังไม่จบต่อเนื่องกับใครคะเป็นเหมือนกับเขาเขาค้นพบพลาสติกไงเมื่อนู่นเลยสิบยี่สิบไม่สิอ๋อตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะนานมากเลยนะตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไปใช้อะไรอะนานมากตอนปัจจุบันเห็นไหมคะเอามาใช้หมดแล้วผู้ตั้งโรงงานเยอะแยะเลยขยายไปทั่วเลยเนาะหกค่ะการแบ่งตามระเบียบวิธีการวิจัยระเบียบวิธีการวิจัยจะหมายถึงแบบแผนของวิธีการที่ใช้ในการวิจัยอะค่ะคุณซึ่งประกอบด้วยอะไรเอ่ยเรามาดูนะแบบแผนของการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็แบบแผนของการวิเคราะห์ข้อมูลที่จำเป็นในการตอบคำถามของปัญหาที่ทำวิจัยเมื่อแบ่งตามระเบียบวิธีการวิจัยเราสามารถแบ่งการวิจัยออกเป็นสามประเภทด้วยกันค่ะประกอบด้วยอะไร หนึ่ง การวิจัยเชิงวิเคราะห์ สอง การวิจัยเชิงพรรณนา สาม การวิจัยเชิงทดลองค่ะการวิจัยเชิงวิเคราะห์เรามาดูหัวข้อการวิจัยเชิงวิเคราะห์กันไหมการวิจัยเชิงวิเคราะห์นี่เป็นแบบไหนการวิจัยเชิงวิเคราะห์เนี่ยค่ะเขาจะบอกว่าจะหมายถึงการวิจัยที่ผู้วิจัยใช้วิธีการวิเคราะห์หลักฐานที่รวบรวมได้เพื่อแสวงหาคำตอบสำหรับปัญหาวิจัยการวิจัยที่จัดเป็นประเภทการวิจัยเชิงวิเคราะห์มีสองอย่างนะคะบอกว่ามีการวิจัยเชิงประวัติศาสตร์กับเชิงปรัชญาอ่ะมาดูข้อแรกการวิจัยเชิงประวัติศาสตร์เป็นแบบไหนการวิจัยเชิงประวัติศาสตร์ค่ะคุณเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ผู้วิจัยรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้ววิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นจากหลักฐานเหล่านั้นวิเคราะห์ข้อมูลจากหลักฐานเหล่านั้นเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประวัติของสิ่งที่ศึกษานั้นค่ะแล้วการวิจัยเชิงปรัชญาล่ะเป็นแบบไหนนะคะเป็นหัวข้อของการวิจัยเชิงวิเคราะห์นะหัวข้อที่สองการวิจัยเชิงปรัชญาค่ะการวิจัยเชิงปรัชญาเนี่ยหมายถึงการวิจัยที่ผู้วิจัยต้องการศึกษาว่าปรัชญาของบุคคลใดบุคคลหนึ่งมีว่าอย่างไรเขาใช้วิธีการศึกษาโดยการรวบรวมข้อเขียนของบุคคลเหล่านั้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วลงมือวิเคราะห์ข้อเขียนเหล่านั้นเพื่อค้นหาว่าผู้เขียนมีปรัชญาอย่างไรตัวอย่างเช่นหากผู้วิจัยต้องการศึกษาศึกษาว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชมีปรัชญาอย่างไรบ้างนะคะเขาก็จะทำการวิจัยโดยรวบรวมข้อเขียนของท่านแล้วศึกษาโดยการอ่านและวิเคราะห์ข้อเขียนเหล่านั้นเพื่อค้นหาปรัชญาที่แฝงอยู่ในข้อเขียนเหล่านั้นนั่นเองดังนั้นถ้าคุณต้องการที่จะทำการวิจัยเชิงวิเคราะห์ทำได้สองอันอันที่หนึ่งคือแบบประวัติศาสตร์อันที่สองคืออะไรคะแบบปรัชญาถูกไหมอย่างเช่นถ้าคุณต้องการศึกษาอย่างเช่นตรงนี้เขาจะยกตัวอย่างเป็นของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชถ้าในยุคปัจจุบันคุณต้องการศึกษาของใครคุณก็เอานะคะผลงานของเขามาแล้วก็มาศึกษาอย่างเช่นถ้าคุณต้องการศึกษาเหมือนกับทางตะวันทางตะวันตกใช่ไหมคะที่คนไทยเราไปเรียนอย่างเช่นปริญญาเอกนะคะปริญญาโทเนี้ยแล้วทำวิทยานิพนธ์ก่อนจะจบเนี่ยถูกไหมหรือทำดุษฎีนิพนธ์เนี่ยก่อนจะจบเป็นไงคะส่วนใหญ่คนทางที่ตะวันตกเขาจะเน้นอยากจะให้เราอะถ้าเป็นศึกษาในด้านของการพัฒนาจิตใจอะไรแบบนี้เขาจะชอบให้เราศึกษาในด้านพุทธเพราะว่าศึกษาด้านพุทธจะมีสมาธิใช่ไหมคะเพราะที่นู่นเขาไม่มีไงแต่ที่นี่เรามี ท่านสอนฟรีด้วยในเมืองไทยถูกไหมคะแต่ถ้าคนต่างชาติหรือว่าเป็นตะวันตกส่วนใหญ่นะเขาจะมาเรียนจากเราเนี่ยแหละแล้วไปเปิดคอร์สโอ้ราคาแพงเลยนะแล้วก็ไม่ลึกเหมือนกับเท่าเราเท่าเราเนี่ยแหมครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านสอนฟรีแล้วก็บอกลึกซึ้งด้วยนะนั่นแหละเขาก็เรียกว่าใกล้เกลือกินด่างเนาะดังนั้นถ้าคุณสนใจอย่างนั้นคุณได้ข้อมูลตรงนี้นะคะคุณได้ข้อมูลตรงนี้ไปแล้วเนี่ยคุณจะทำอะไรคุณบอกว่าวิจัยนี้มีความสำคัญมากเลยถ้าคุณจะเอามาทำงานพวกนี้ก็ได้ยิ่งดีแต่ถ้าส่วนตัวของคุณครูถามว่าวิจัยสำคัญไหมวิจัยตนเองนะสุดยอดเลยวิจัยตนเองไงอย่างเช่นคุณอยากรู้อย่างว่าเอ๊ะตอนนี้คุณมีความทุกข์จังเลยอะคุณรู้สึกวิตกกังวลนะคุณจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยนะแล้วอย่างเช่นท่านพระอาจารย์ประโมทประโมทโชเนาะท่านก็ทำไงอะท่านก็บอกว่าอ่าสังเกตลมหายใจสิหายใจเข้าหายใจออกอ่ารู้สึกสินะรู้กายรู้ใจด้วยความตั้งมั่นและเป็นกลางรู้กายรู้ใจรู้ตามความเป็นจริงด้วยความตั้งมั่นและเป็นกลางจบสั้นๆคุณก็มาทำเออได้ว่ะอะไรเงี้ยนะได้สิอ่ะดีไหมนั่นแหละค่ะอยู่เมืองไทยเราอะค่ะมีวิธีบอกหมดเลยแต่ต่างชาติไม่มีคุณเห็นไหมทำไมจึงมีสงครามทำไมจึงมีการประทุษร้ายกันทำไมต้องไม่มีความเมตตาเนี่ยเพราะว่าเขาขาดสิ่งนี้ไงเพราะเขาไม่มีไงถูกไหมแต่เรามีนะแต่เราไม่ศึกษาอ่ะลองดูนะบอกแล้วอย่าเชื่อใครคุณต้องดูว่าตอนนี้คุณมีไหมถ้าคุณต้องการหาทางออกมันมีวิธีการยังไงบ้างหนึ่งวิจัยแหละสองเอ่อมีแนวคิดหนังสือเยอะแยะเลยทางที่ตะวันตกเขาเขียนใช่ไหมแต่คนไทยก็จะมีอย่างเช่นในส่วนของทาง YouTube คุณก็เข้าไปดูได้ถูกไหมคะก็เอามาลองใช้อะไรที่เป็นประโยชน์นะคะคุณเอามาใช้กับตัวเองได้เลยโอเคเนาะไปต่อค่ะนอกจากในส่วนของการศึกษาปรัชญาของบุคคลแล้วนี่นะคะการวิจัยเชิงปรัชญานี่ยังสามารถศึกษาปรัชญาของกลุ่มบุคคลได้ด้วยนะหรือว่าชุมชนได้ด้วยนะเพราะว่าในแต่ละกลุ่มบุคคลหรือว่าชุมชนจะเป็นไงคะจะมีความเชื่อหรือมีว่าเขาเรียกว่าวัฒนธรรมแตกต่างกันถูกต้องไหมนั่นแหละค่ะการวิเคราะห์จากเอกสารหรือว่าข้อเขียนซึ่งเป็นผลงานของกลุ่มบุคคลหรือว่าชุมชนนั้นในทำนองเดียวกันการวิจัยเชิงปรัชญาก็สามารถที่จะใช้ศึกษาปรัชญาของแต่ละยุคแต่ละสมัยได้ด้วยเพราะว่าในยุคอย่างเช่นถ้าเป็นครูเนี่ยนะห้าสิบใช่ไหมห้าสิบห้าเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มแนวเก่าแล้วนะซึ่งในยุคปัจจุบันจะเป็นยุคยุคใหม่ตรงนี้ค่ะนะก็ก็จะมีความแตกต่างกันเยอะมากนะคะแต่คุณอย่าลืมว่าสิ่งนี้เราสามารถที่จะประยุกต์เหมือนกับเราไม่เราไม่สามารถบอกได้ว่าแนวคิดยุคเก่ากับยุคใหม่อะไรดีกว่ากันหรือไม่ดีกว่ากันเช่นเดียวกันกับการวิจัยเชิงคุณภาพกับการวิจัยเชิงปริมาณอะไรดีกว่ากันอะไรไม่ดีกว่ากันมันจะดีกว่าไหมถ้าเราอยู่ในยุคปัจจุบันเหมือนเช่นครูเนี่ยค่ะที่ทำไมต้องมานั่งถักผมเปียอย่างนี้นะห้าสิบห้าแล้ว <laughs> แล้วเลยแต่งชุดแบบนี้นะครูก็บอกว่าอ้าวที่ทำไมต้องมานั่งไลฟ์เจอคนผ่าน YouTube ผ่าน TikTok ผ่านนั่นนู่นนี่เยอะแยะเฮ้ยทำพอดแคสต์ด้วยเหรออะไรเงี้ยนะเฮ้ยมันสนุกดีนะครูว่าเพราะอะไรแนวคิดใหม่แนวคิดใหม่แนวคิดใหม่กับแนวคิดเก่าครูว่ามันสนุกดีเราอยู่ตรงกลางแล้วเอ้ยรู้ทั้งสองอันเลยคุณว่าดีไหมขึ้นอยู่กับมุมมองว่าเรามองเห็นสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ไหมและเอามาใช้ไหมแล้วมันเอื้อต่องานเราไหมนะคะอะไรประมาณนี้น่าสนุกมากเลยแล้วคุณอยู่ในยุคนี้ก็สนุกสุดๆเลยเหมือนกันนะคะสนุกด้วยมีสาระด้วยทำอะไรได้เยอะแยะมากมายแต่ถามว่าเหมือนกับเราใกล้เกลือกินด่างไหมเราคิดว่าเราเห็น ทั้งหมดหรือยังนั่นแหละถ้าเปิดใจเปิดใจกว้างมีมุมมองที่อะไรอย่างเช่นถ้าทำวิจัยใช่ไหมความคิดเชื่อเนี้ยเฮ้ยมันใช่ได้นะแต่พอเขาทำวิจัยใหม่แล้วผลออกมาเฮ้ยไม่ใช่เขาก็เปลี่ยนได้นี่ค่ะคือเรียกว่าเปิดกว้างเพราะบางครั้งเราคิดว่าเรารู้แล้วอะแต่บางครั้งคุณรู้ไหมเราไม่รู้ตัวหรือว่าสิ่งที่เรารู้ว่ามันใช่หรือเปล่านั่นแหละค่ะเปิดใจกว้างค่ะรับฟังต่างๆบางครั้งสิ่งสำคัญใกล้สุดเหมือนกับลมหายใจเราไม่คิดว่ามันสำคัญนะเพราะเราไม่ไม่เคยดูมันถูกปะแต่จริงๆแล้วเอาแค่ง่ายๆคุณไม่หายใจคุณแค่หายใจเข้าอ่ะแล้วคุณไม่หายใจออกอ่ะจบแล้วนะชีวิตคุณแต่คุณไปมองอะไรเงินนั่นนู่นนี่เอ้ยเทคโนโลยีเอ้ยบ้านเอ้ยรถเทศทรัพย์สินมันก็สำคัญอยู่แหละถูกปะเราก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่สิ่งที่เราลืมเลยก็คือลมหายใจที่เขาอยู่กับเราตลอดเวลาไม่ว่าเราจะรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวและสำคัญด้วยหายใจเข้าอย่างเดียวไม่ออกจบหายใจออกอย่างเดียวไม่เข้าจบแต่เราไม่เคยดูและที่สำคัญความสงบมันก็อยู่ที่ตรงลมหายใจนี่แหละค่ะลองเข้าไปดูนะคะถ้าเป็นครูแนะนำครูขออนุญาตแนะนำท่านพระอาจารย์ปราโมทย์ปราโมทโชท่านท่านบอกได้แบบตรงมากเลยโดยในยุคปัจจุบันเราจะต้องดูที่จิตของเราอะไรประมาณนี้นะคะไปต่อนะคะเดี๋ยวยาว <laughs> มายุคปัจจุบันเขาบอกว่าวิธีการวิเคราะห์เอกสารหรือว่าข้อมูลการเขียนที่ปรากฏในแต่ละยุคแต่ละสมัยตัวอย่างเช่นอะไรเขายกตัวอย่างมาที่การศึกษาปรัชญาในยุคกรีกโบราณกรีกโบราณที่ศึกษาได้จากเอกสารที่มีผู้เขียนขึ้นในยุคดังกล่าวค่ะที่ยังคงเก็บเอารักษาเอาไว้จนเหลือตกทอดมาถึงปัจจุบันผลการศึกษาดังกล่าวก็ทำให้ระบุได้ว่าในยุคกรีกโบราณมีปรัชญาของพลาโตอริสโตเติลตลอดจนปรัชญาของสโตอิกและปรัชญาของโซฟีสเป็นต้นประมาณนี้นะคะดังนั้นในส่วนของหนังสือหรือว่าในเรื่องของการวิจัยคุณเห็นไหมทำไมเราจะต้องทำหรือทำไมเราต้องเขียนเหมือนกับวิทยานิพนธ์ที่คุณเขียนทำไมต้องทำเป็นเล่มคุณรู้ไหมว่าตรงนี้มันจะตกทอดไปเรื่อยๆอย่างเช่นในเรื่องของอย่างเช่นคำสอนหรือว่าสิ่งต่างๆอย่างเช่นท่านพุทธทาสภิกขุท่านทำไว้อะแปดสิบเอ็ดเล่มหนังสือธรรมโคตรแล้วก็จะมีเล่มเล็กๆอีกเยอะเลยนะที่เขียนท่านมีความมุ่งมามุ่งมั่นมานะมาเพราะอะไรคะเหมือนกับวันนี้เราไม่ได้อยู่ในยุคของท่านถูกไหมอย่างเช่นครูก็บอกไม่ไม่สามารถที่จะไปหาได้ที่ไหนนะคะหรือว่าท่านพระอาจารย์ปราโมทย์ปราโมทโชท่านก็ทำเป็นไฟล์ซีดีไว้เป็น พี ดี เอฟ ให้เราดาวน์โหลดมาปริ้นอ่านได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะท่านจะมีทีมงานที่โอ้แบบมีความเมตตาสูงอะไรประมาณนี้เนี่ยค่ะสิ่งนี้เหมือนกับกรีกโบราณไงเหมือนกับยุคนี้ที่เราอยากรู้ว่าเอ๊ะกรีกโบราณเขาเป็นยังไงคุณจะรู้ไหมว่าอีกประมาณร้อยปีสองร้อยปีข้างหน้าจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับมนุษย์แล้วไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะเราจะรู้ไหมสมมติเนาะในรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วตอนนี้วิทยานิพนธ์ของคุณถ้าคุณทำในเรื่องนี้ถูกไหมไม่ว่าคุณจะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้นะไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกแล้วแต่คนถูกไหมความสำคัญมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลความละเอียดความรู้สึกมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนั้นไม่ว่าคุณทำอะไรตอนนี้ค่ะจดจารึกไว้เป็นเล่มเป็นเอกสารอันนี้มันจะส่งต่อได้ถูกต้องไหมคะตรงนี้แหละค่ะก็เหมือนกับเราได้ประโยชน์ตอนที่เราทำวิจัยเห็นไหมคะเราก็มีงานวิจัยอื่นๆโดยเฉพาะบทที่สองคุณจำได้ไหมที่มีทฤษฎีที่เกี่ยวข้องไงอ่ะแล้วก็การเขียนต่างๆทั้งเล่มอ่ะคุณจะต้องมีตัวอ้างอิงไม่งั้นคุณก็ ทำไม่ได้ถูกไหมเป็นวิทยานิพนธ์เขาจะเน้นมากเลยต้องมีอ้างอิงนั่นแหละค่ะคุณจะเป็นหนึ่งในการอ้างอิงงั้นดังนั้นงานเขียนวิทยานิพนธ์ของคุณไม่ใช่ธรรมดานะคะคุณเป็นคนเดียวในโลกเลยที่เขียนเล่มนั้นเพราะว่าไม่มีใครทำเหมือนคุณไง และคุณเป็นคนเดียวเลยที่เก่งที่สุดในการทำวิทยานิพนธ์เล่มนั้นโอ้โหสุดยอดเจ๋งเป้งเลยนะคะจงภูมิใจในสิ่งนั้นแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้โอเคไหมคะมาดูตัวอย่างต่อไปค่ะหัวข้อการวิจัยเชิงพรรณนาการวิจัยเชิงพรรณนาเป็นแบบไหนการวิจัยเชิงพรรณนาค่ะเป็นการวิจัยที่ผู้วิจัยมุ่งหาคำตอบเกี่ยวกับข้อเท็จจริงต่างๆของสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะโดยสภาพดังกล่าวจะเป็นสภาพที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติของผู้วิจัยจะต้องไม่กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดที่จะเป็นการรบกวนหรือให้เสียสภาพที่เป็นไปตามธรรมชาตินะคะการวิจัยเชิงพรรณนาเป็นที่เรียกในบางตำราว่าการวิจัยเชิงบรรยายสามารถแบ่งย่อยออกเป็นการวิจัยประเภทต่างๆได้อีกหกประเภทด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยอะไร หนึ่ง การวิจัยเชิงสำรวจ สอง การวิจัยสหสัมพันธ์ สาม การวิจัยเชิงเปรียบเทียบสาเหตุ สี่ การวิจัยรายกรณี ห้า การวิจัยพัฒนาการและ หก การวิจัยแนวโน้มค่ะอีกครั้งนะคะการวิจัยการวิจัยเชิงพรรณนาประกอบไปด้วยหกประเภทด้วยกันค่ะ หนึ่ง การวิจัยเชิงสำรวจ สอง การวิจัยสหสัมพันธ์ สาม การวิจัยเชิงเปรียบเทียบสาเหตุ สี่ การวิจัยรายกรณี ห้า การวิจัยพัฒนาการและ หก การวิจัยแนวโน้มค่ะ